โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ New Hime ช่วง Data Character ที่หายไปนานนะครับช่องเราแม่งเงียบไปสักพักหนึ่งเลย พอดีว่าไปอยู่ในช่องหลักอยู่อะเนาะ โอเค ในครั้งนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่กับ mobile suit ของเกม SD Gundam G Generation Mono Eye นั่นก็คือกันดั้มที่ชื่อว่า Dezpada นั่นเองครับ โดยจะเป็น mobile suit เครื่องน้องของกันดั้มซิกรูสนั่นเอง โดยตัวของซิสกูสเนี่ยเราได้มีการทำคลิปลงไปในช่องหลักนะครับ ก็แปลว่ามีการแบ่ง 2 ช่องนะ ช่องหลักเนี่ยจะมีหุ่นเครื่องพี่อย่างซิสกูดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปนี้เสร็จก็ไปดูซิสกูดต่อด้วย หรือไม่ก็ดูซิสกูดก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวของซิสกูดเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นก่อนที่จะมีเดสปาด้าเองมันเป็นพี่อะนะพี่มันเกิดก่อนดูพี่เสร็จแล้วก็มาดูน้องต่อ เนื้อหามันจะได้ต่อกันนั่นเองครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันดีกว่าเดสปาด้าจะเป็นกันดั้มที่ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้โปรเจกต์ไซเรนซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปตามมาในภายหลังนะครับ เจ้าตัวถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพทีทานช่วงปี UC 0087 หรือว่าภาคเซตากันดั้มนั่นเองครับ โดยจะถูกสร้างขึ้นมาจากสถาบันวิจัยนิวไทป์ของทีทาน ที่มีชื่อว่าสถาบันวิจัย Life 6 New Type นั่นเองเดสปาด้าถูกสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องคู่ฝาแฝดกันกับซิสกูดโดยคำว่าเดสปาด้าจะมาจากภาษาอิตาลีที่ชื่อว่าเดสตากับคำว่าสปาดาซึ่งแปลว่าข้างขวาและดาบนั่นเอง ส่วนซิสกูดจะเป็นคำว่าข้างซ้ายและโล่ก็จะเป็นแขนซ้ายกับแขนขวาจาก mobile suit หลักของโปรเจกต์ไซเรน โดย mobile suit ตนนั้นจะมีชื่อว่าเทราโซโนะเครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเครื่องสำหรับนิวไทป์ขับโดยเฉพาะ ซึ่งจะตรงข้ามกันกับตัวของซิสกูดนะครับซิสกูดเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กับโอไทหรือว่านักบินธรรมดา แต่ว่าตัวของสเปคเครื่องเดิมทีแล้วถูกสร้างขึ้นมาให้กับนิวไทป์ขับ ก็แปลว่าเดสปาด้ากับซิสกูดเป็นเครื่องสำหรับนิวไทป์ทั้งคู่เลยนั่นเองครับ แต่ว่าเดสปาด้านั้นจะมีสเปคในการต่อสู้ที่อ่อนกว่าซิสกูดเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเครื่องสนับสนุนระบบตัวหนึ่งที่อยู่ในตัวของเทราโซโนะครับ ระบบตัวนั้นจะมีชื่อว่า Fafner System เป็นระบบที่เพิ่มความสามารถของนิวไทป์จากการเชื่อมต่อนิวไทป์หลายคนในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ ตัวของเดสปาด้าจะทำการใช้ Fafner System sync กันกับ Psycho Mill System ในการเชื่อมต่อพลังนิวไทป์ของนักบินคนอื่นๆ ซึ่งมันจะทำการเชื่อมต่อพลังนิวไทป์ของนักบินที่ขับเทราโซโนนั่นเองครับทำให้พลังนิวไทป์ของนักบินเทราโซโนกับเดสปาด้านั้นสูงกว่านักบินนิวไทป์แบบปกติทั่วไป นั่นคือจุดเด่นของตัวเดสปาด้านั่นเองครับ มันคือหุ่นที่ออกแบบมาเพื่อ support พลังของนักบิน ในขณะที่ตัวของซิสกูดนั้นจะเน้นที่ประสิทธิภาพของตัวหุ่นเป็นหลักทำให้เทราโซโนเดสปาด้าและซิสกูดเครื่องที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือซิสกูดนั่นเองครับ แล้วจากการที่เครื่องนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องการต่อสู้อาวุธที่ใช้งานจึงค่อนข้างที่จะธรรมดามากเลย ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวของซิสกูดนะครับ อาวุธก็จะมีการติดตั้ง beam saber กับวอลเคนไว้ที่ตัวของ mobile suit ส่วนอาวุธที่เหลือนั้นจะมีการติดตั้งไว้ที่ไหล่แขนซ้ายกับแขนขวาของ mobile suit นั่นเองครับ โดยไหล่แขนซ้ายกับแขนขวาจะมีการใช้งานอาวุธถึง 4 ชนิดเลย อาวุธตัวแรกก็จะเป็น missile pod ขนาดเล็ก อาวุธที่ 2 missile pod ขนาดใหญ่ อาวุธที่ 3 beam launcher ปืนใหญ่ อาวุธที่ 4 ไซรอสหรือว่าแส้ครับ โดยแส้จะเป็นแส้แบบพวกฮัมบบี้กับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแส้ไฟฟ้า แต่ว่าแส้นี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษที่ว่ามันเป็นแส้ Psycho Mill หรือว่าแส้ funnel นั่นเองครับ สามารถที่จะควบคุมแส้ได้อย่างอิสระเสรีแบบ funnel เลย โดยตัวของแส้นี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อันด้วยกัน ถ้าเปรียบเทียบเรื่องความสามารถในการรบแล้วเนี่ยเดสปาดาแทบจะไม่แตกต่างกับ mobile suit ทั่วไปในช่วงปี UC 87 เลยนะครับ ข้อดีของมันมีเพียงแค่การเชื่อมต่อตัวของ Fafnir System อย่างเดียวเท่านั้นเอง ดวงตาของเครื่องนี้ก็เป็น mono eye เช่นเดียวกับเครื่องพี่อย่างซิสกูดเครื่องนี้จึงถูกเรียกว่าโมโนอายกันดั้มเครื่องหมายเลข 2 อีกด้วย เดิมทีแล้วเดสปาด้าไม่มีการติดตั้งอาวุธเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามีการติดตั้งอาวุธขึ้นมาเพื่อให้มันเนี่ยใช้ในการป้องกันตัวครับ จังหวะนี้มันควรสลับชื่อกันเว้ยซิสกูดอ่ะควรไปใช้ชื่อเดสปาด้าส่วนเดสปาด้าไปใช้ชื่อซิสกูดนะครับ ก็นะมันคือดาบกับโล่ไงไอตัวเน้นการต่อสู้เสือกไปใช้โล่ ไอตัวเน้นการป้องกันเสือกมาใช้ดาบซะงั้นในตัวของชื่อมัน มันควรจะสลับชื่อกันจริงๆ แต่นี่เขาทำมาเพื่อการย้อนแย้งนั่นเองครับ ต่อไปเราจะพูดถึงตัวของเนื้อเรื่องกันดีกว่า ซึ่งจะสอดคล้องกับตัวนักบิน ถือว่าพูดนักบินไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ นักบินประจำเครื่องนี้มีชื่อว่าไอริว เจ้าตัวได้รับหน้าที่ให้มาเป็นนักบินของกันดั้มเครื่องนี้อย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้กับซิสกูดซึ่งซิสกูดเนี่ยเป็นเครื่องในเครือเดียวกันก็จริง แต่ว่าถูกขโมยไปโดยนักบินที่ชื่อว่าซิกฟีดครับ ซึ่งซิกฟีดเป็นอดีตหัวหน้าของไอริวหรือว่านักบินเครื่องนี้นั่นเอง อดีตหัวหน้านี่มันหมายความว่ายังไงกันซิกฟีดเขาเป็นทหารของกองทัพซีออนในช่วงสงคราม 1 ปีนะครับ แล้วก็ไอริวเนี่ยเป็นลูกน้องของซิกฟีดในช่วงสงคราม 1 ปีเช่นเดียวกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไอริวนั้นเป็นทหารของกองทัพโลกที่ถูกส่งเข้าไปเป็น spy ในกองทัพซีออนต่างหากครับ ในช่วงสงคราม 1 ปีเนี่ยตัวของไอริวได้ทำการทรยศหักหลังซิกฟีดเจ้าตัวพยายามจะฆ่าซิกฟีดกับคนรักของซิกฟีดที่มีชื่อว่าเซเรน แต่ว่าซิกฟีดนั้นกลับรอดไปได้ส่วนเซเรนที่เป็นคนรักนั้นกลับตายไปซิกฟีดเลยต้องการที่จะล้างแค้นไอที่เป็นคนฆ่าคนรักของตนเอง แต่ถ้าว่าตัวของไอเนี่ยกลับไม่ได้ฆ่าเซเรนครับ แต่จับเซเรนมาแทนต่างหาก โดยจับเซเรนมาล้างสมอง เพื่อให้เธอเนี่ยเป็นนักบินของเทราโซโนะเนื่องจากว่าเทราโซโนะจะต้องมีนักบินเป็น New Type ขับเช่นเดียวกันนั่นเองซิกฟีดได้ต่อสู้กับไอโดยการใช้ซิกสกูตต่อสู้กับเดสปาดาในจุดนี้เนี่ยเครื่องกับความสามารถนั้นซิกฟีดกับซิกสกูตเหนือกว่าเดสปาดากับไอเป็นอย่างมากครับ แต่ว่าในช่วงต่อสู้เนี่ยไอได้มีการใช้ Fafnir System ดึงพลัง New Type ของตนเองขึ้นมาเพื่อต่อสู้ ทำให้พระเอกของเนื้อเรื่องได้พ่ายแพ้ไปครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเอกในตอนนั้นยังใช้พลังกันดั้มของตนเองไม่ได้เต็ม 100% ด้วยซ้ำนะครับทำให้พ่ายแพ้ไปจนกระทั่งพระเอกเนี่ยได้มีการใช้พลังของซิสกูดจนถึงระดับสูงสุดได้ในช่วงเวลาหนึ่งก็เลยเข้าต่อสู้กับเดสปาด้าได้อย่างง่ายดายในช่วงตอนจบทำให้อายนั้นถูกฆ่าตายลงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนื้อหาของเดสปาด้าก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากตัวของซิสกูดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปลืมดูซิสกูดในช่องหลักของเราด้วยแล้วกัน นิว hime ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
ように目いっぱいの祝福を君に。